สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ วันนี้เราพามาลองเกม PC นะครับ ที่กำลังเปิดเป็น demo ใน Steam PC นะ เป็นเกมแนวเลี้ยงมอนนะครับ ผสมผสานกับแนวทำฟาร์มปลูกผักนะครับ กับเกม Ova Magica นะครับ ตอนนี้ก็มี demo ให้ดาวน์โหลดมาลองกันได้นะ ไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอ้ภาพในเกมนี้แบบน่ารักเลยนะ โอเค ตรงนี้เราเลือก Color Profile ได้เหรอ คือยังไง อ๋อแบบความชัดเจนแสงสีอะไรแบบนี้เนอะเอาเป็นธรรมดาเนี่ยแหละ Default เป็นโลด อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถไฟนะครับ ไปสู่เมือง Ova Magica หรือเปล่า นั่นมันชื่อเกม อ๋อ สามารถกดskip ได้นะครับ โอเค โอเค โอ้เร่งความเร็วรถไฟได้ โอ้กด skip ก็ได้นี่นะอ่ะเริ่มมานะครับ สามารถเลือกเป็นตัวผู้หญิงหรือว่าตัวผู้ชายก็ได้นะ แต่ว่าชื่อเนี่ยเขาจะบังคับนะครับ ว่าเป็นถ้าตัวผู้หญิงคือฮันนะ ถ้าเป็นตัวผู้ชายคือฟินนะ ไป อันนี้คืออะไร อ๋อแต่งตัวละครนะ สีผิว อันนี้คือเสื้อใช่ไหม เฮ้ย เสื้อนี่คุ้นๆ <laughs> นี่มันเรดเฮ้ยเดี๋ยว ตัวผู้ชายใส่ชุดกระโปรงก็ได้เหรอ <laughs> น่าเกลียดพิลึก โอเค เฮ้ยเดี๋ยวโหยังไม่เสร็จเลยทรงผม อ๋อทรงผมนี่มันจะแบบปนกันเลย ตัวผู้ชายตัวผู้หญิงเนอะ เฮ้ยผมทรงนี้แปลกไม่เคยเห็นมาก่อน สี มีสีแบบ นี่ไงสีน้ำเงิน มีหนวดได้ด้วยเหรอ โหหนวดเฟิร์มไม่เอาอะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตาของเราเนอะ นี่ดูดุดันนะครับ นี่มีใส่แว่นด้วย เฮ้ยอันนี้ดูคูลมากโอ้โหใส่ผ้าปิดปากเลยดูเหมือนโจรโรคจิตเข้าไปเรื่อยๆ โอเคเอาเท่านี้ดีกว่าอ๋อชื่อมาเปลี่ยนตรงหลังตรงทีหลังได้ โอเคตั้งชื่อเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นวันเกิดใช่ไหม น่าจะเหมือนแนวแบบปลูกผักนะคือมี3ฤดูนะครับฤดูใบไม้ผลิใบไม้ร่วงแล้วก็ฤดูหนาวเนอะ เอาฤดูเนี้ยวันที่1เลย <laughs> เดี๋ยวไม่ดีเอาใบไม้ผลิดีกว่าไอ้ใบไม้ร่วงดีกว่า ไหนขอดูแนวเกมหน่อยสิ เห็นเขาบอกว่าเป็นแนวผสมระหว่างการเลี้ยงมอนแล้วก็ การปลูกผักนะครับอ๋อนี่คือหน้าตาของ monster เหรอ เห็นแล้วนึกถึงไอ้นี่เลยดิจิมอนพวกตัวแบบแรกสุดน่ะพวกโคโรมอน แต่ว่าแต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ของมันนะอย่างเจ้าวัวนี่มันน่าจะเดี๋ยวทำไมวัวมีดอกทานตะวันด้วย <laughs> แปลกดี ตอนนี้ก็โหเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่นะเนี่ยท่านนายกนี่มาถึงขนาดว่า มาต้อนรับเองนะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเนื้อเรื่องเยอะโอ๊ยตัวละครออกแบบมาดูดีนะ นี่คือเจดนะครับ อันนี้จะยังไงคือแบบตีมอนแล้วจีบสาวไปด้วยอย่างนี้ป่ะ นี่คือรูบี้ โอเค รู้แต่ว่ามีตีมอนมีปลูกผักแล้วมีจีบสาวด้วยไหม <laughs> นั่นเป็นประเด็น ไม่รู้แหละกด skip ไปก่อนแล้วเนื้อเรื่องเราไม่ต้องการรู้เยอะต้องการความมัน <laughs> โอ้ คือเมืองนี้ทุกคนเลี้ยง monster หมดเลยนะครับแล้วแต่ละตัวหน้าตาไม่เหมือนกันเลย ไอ้สีน้ำตาลตรงกลางที่มีเขา นั่นมันโคโรมอนนี่มั้ย <laughs> แล้วก็มีหน้าตาเหมือนสแลมที่มีใบไม้อุ๊ยอันนั้นตัวอะไรอ่ะเป็นน้ำแข็งเลย น้ำแข็งแหลมๆ ออโต้ น่าจะเป็นคนไม่ดี อ่ะตรงนี้เราน่าจะต้องได้เลือกมอนใช่ไหม นี่ไงมีไข่3อัน เฮ้ยตัวนั้นเท่อะหน้าเหมือนไอ้นี่เลยออก้า ปลาวาฬเพชฌฆาตอ่ะ นั่นไงโดดมาแล้ว เฮ้ยเจ๋งอยากได้ตัวแบบนั้นน่ะ แล้วเกมนี้เราจะเลี้ยงมอนหลายตัวได้หรือเปล่า แบบว่าไปจับตามป่าอะไรเงี้ยมันน่าจะได้นะ จับมาแล้วเอามาทำฟาร์มอะไรอย่างงี้น่าจะ work นะครับ มาเราต้องเลือกไข่แล้ว เอาไข่ไหนดี <laughs> อ๋อมันกดดูได้ด้วยเหรอ Inspect โอเคอยากได้ตัวนี้ฮะ ชอบปลาวาฬจะพาไปขี่เล่นในน้ำ เดี๋ยวดูอันนี้ดิ อันนี้เป็นไข่บรีสเหรอ เดี๋ยวนะบรีส แล้วนี้ล่ะ อันนี้เป็น ไฟดีฟโห ไฟที่อยู่ในตัวเราแล้วนี้ล่ะ ท้องฟ้า เมฆ ใจแข็งหรือว่าท้องฟ้าอิสระหรือว่าร้อนรุ่มดังเปลวเพลิง <laughs> แหมส่วนมากเขาก็จะเลือกสายไฟกันมา เอาไงดีอะ น้ำแข็งหรือไฟ แต่แหมความเท่มันต้องไฟป่ะแต่ไม่เอาอะน้ำแข็งดีกว่า เข้ากับสีผม คูหน่อยคูหน่อย yes มา เลือกแล้ว โอเคเราต้องฟักไข่นะครับเดี๋ยวกดอะไรเนี่ย โอ้โหต้องกดรัวๆด้วยเหรอ โอ้ตายเอากดโหได้โธ่นึกว่าต้องกดรัวๆมือปวดเลยแบบนั้น โอเคกกไข่เรียบร้อยนี่คือท่ากกไข่ ฟักมาแล้ว ตัวอะไร กลายเป็นไอ้เขียว <laughs> ตัวอะไรเนี่ยโอดินโอ้โหชื่อแกแบบ เวอร์วังมากเลย <laughs> โอดินเลยเหรอ นายจะเป็นเทพเลยเหรอ โอดินมีท่า Dash Attack นะครับแล้วก็ Touch of Nature ว่าแต่เราเลือกสายน้ำแข็งไม่ใช่เหรอวะ <laughs> ทำไมได้ตัวนี้ อ่ะเราต้องทำความรู้จักกับเจ้าโอดินนะครับ แต่ผมว่ามันน่าจะมีให้จับแหละ โอเคได้โอดินมาแล้ว เทียบกับของคนอื่นนะครับของคนอื่นเท่กว่าเยอะเลยอะ ลูบี้บอกว่ามีอะไรจะสอน พี่สาวจะสอนอะไรฮะ <laughs> โอดินหนีไปแล้ว น่าจะเป็นแบบเพราะว่า มันกลัวนะ ไม่เป็นไรโอดินไม่ต้องกลัว โอ้ เหมือนลูบี้จะ ทดสอบการต่อสู้นะจัดมาดิ Bring it on จัดมาโลดโอ้ถ้าเกิดเราตอบนี่เราได้ ความสัมพันธ์กับบางคนเพิ่มด้วยนะตอบให้ถูกใจใช่ไหม มา Action Bar ดูที่ Action Bar ด้านล่าง โอเค Select Action อ๋อ แล้วก็ Select Action ตรงนี้ โอเค นี่ไงใช้ skill Dash Attack อ๋อพอบาร์มันขึ้นครบเราสามารถเลือกได้แล้วก็เลือกโจมตีนะครับ ระบบ แปลกดี นี่แล้วมันก็จะ cast จนกว่าจะ skill ครบนะครับนี่โจมตีไปแล้วด้วยการพุ่งชน ลดไม่ถึงครึ่งเลย command มาปึ๊บอุ้ยแย่แล้วฝั่งนู้นจะ cast แล้ว ป้องกันป้องกัน โอ้มันจะมีแบบป้องกันด้วยโอ้ใช้ท่าแครอทโอ้ทำไมเขามีท่าเท่ๆอ่ะ ทำไมของเราพุ่งชนเนี่ยโอ้แต่ว่าบล็อกได้นะ จังหวะนี้แหละ command มาแล้ว อ่ะใช้ item อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวใช้ item โจมตีได้เหรอ เอาแครอทให้กินเพิ่มพลังงาน อะไรกัน น่าจะตีเขาให้จบๆไปเลยโจมตี Dash Attack อีกทีนึง โอ้อย่างนี้สาย speed ก็จะได้เปรียบนะ เพราะว่ามันสามารถ recover เกจได้เร็วขึ้นนะครับ โอเคป้องกันครับ ตีมาดิ ติด แครอทช็อต ไม่เข้า โอ้ มาโจมตีอีกทีนึง เอาเป็นท่า Touch of the Nature บ้าง ไม่รู้จะ work หรือเปล่า มันมี damage ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าลองดู มันต้องลองท่าไง สัมผัสแห่งธรรมชาติ นี่แหละธรรมชาติลงโทษ ลดเบามาก เกียร์เราจะแซงไหมเกียร์เราจะแซงไหมเกียร์เราจะแซงไหมแซง ขออีกทีนึง Dash Attack เราจบไปเลย เห็นไหมเราโจมตีได้2รอบเพราะ speed เราเยอะกว่า Critical ลดไป 25 นะครับ ชนะ เอาชนะมาได้แล้ว สำเร็จ เอ๊ะ ลูบี้ไม่ยอมแพ้เหรอ เจ้าอีกเหรอ มาดิ อ้าว อ๋อ แต่ว่าเจจะพาเราไปดูฟาร์มก่อนงั้นเหรอ แทนที่จะได้สู้กันอีก โอเค ตอนนี้ก็ไปสู่ฟาร์มนะครับ โอ้โห นี่เรียกฟาร์มเหรอเนี่ย มันเละเทะมากๆเลย <laughs> เหงื่อตก เดี๋ยวนะ เหมือนบ้านพักก็ไม่มีนะ โอ้โห เซอร์ไพรส์มากเลย ฟาร์มนี่แบบอย่างเละ ฉันจะทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไง เยอะเหลือเกิน งานนี่แบบเพียบเลย นี่เหมือนเอามาปล่อยปลา <laughs> แล้วบอกให้ทำเป็นฟาร์มอะ ประมาณนั้นน่ะ เหมือนถูกหลอกใช้งานยังไงไม่รู้ โอ้ อย่างน้อยแล้วก็ยังมีเต็นท์นอนนะ <laughs> โอเค นอนเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตื่นเช้ามาน่าจะได้ลองทำฟาร์มดู อยากรู้แล้วว่า เราจะไปแบบเจอมอนอื่นที่ไหนนะมีคนมาเยี่ยมด้วย อ๋อ เจดนี่เอง มองด้านหลังไม่เห็น เจดพาวัวมาด้วยนะครับส่วนโอดินนี่หิว อ๋อเขาน่าจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเลี้ยงไอ้เจ้า monster นะ ต้องทำยังไง เราต้องเรียนรู้จาก tutorial นะครับ คือเราต้องปลูก พวกข้าวโพดเหรอ หรือว่าพืชผัก เขาให้พลั่วเรามา1อันนะครับ น่าจะต้อง ลงมือปลูกกันเลย <laughs> เดี๋ยวนะอ๋อนี่ถือพลั่วอ๋อนี่ไงเป็นแนวเกมแบบปลูกผักแล้วโอ้โห เสียงขุดแบบดังมาก นี่ ขุดเรียบร้อย อ๋อเมื่อกี้คือต้นไม้ที่ตายนะ ต่อไปก็ ไอ้กองนั่นคือปุ๋ยใช่ไหมซอย โอเคเราต้องขุดปุ๋ยมาด้วย คือต้องขุดจนกว่ามันจะแตกอย่างนี้แล้วป่ะโอ้นี่ไงกลายเป็นก้อนๆแล้ว <laughs> แจ๋วแจ๋วแล้วเราจะสลับไปยังไงอ๋อกดปุ่ม LB อย่างเงี้ยเหรอ โอ้นี่ไงเปลี่ยนมาแล้ว เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้วแล้ว เราจะทำยังไงกับมันอ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะ quest คือให้จัดการขุด ทั้งหมด10อัน โอเคเมื่อกี้ได้มา5ขุดแล้วได้เป็นบล็อกๆอย่างนี้นึกถึง Minecraft <laughs> เก็บดินเก็บดินมาเป็นก้อนๆตรงนี้เป็นโต๊ะน่าจะเป็นโต๊ะ craft นะครับ Workbench โอ้ปลดล็อกบูปิน ตัว หุ่นไลกา แล้วก็ plant bed บอกที่นอนต้นไม้มันคือแปลงปลูกนั่นแหละแล้วก็รั้วนะครับ โอเค มาใช้ ตัวโต๊ะนะครับโอ้มันก็คือการดีไซน์แบบนี้อันนี้นึกถึง ระบบเกมของอันนี้เลยว่ะDragon Quest Builder โอเคเราสามารถหมุนได้ด้วยนะเนี่ย แต่วางไว้ก่อน วางไปแล้วโอ้ต้องวาง2อัน จัดไป เรียบร้อย เอายังไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้มีทำสีรั้วสีอะไรได้ด้วยนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยนะครับ นี่วางเสร็จมันก็ จะขึ้นมาเลย ไป ได้จอบมาด้วย น่าจะต้องมา พรวนดินต่อ โอ้โห แค่ขุดยังไม่พอทำปุ๋ยยังไม่พอ อ๋อมันคือการถอนไปก่อนทีนึงใช่ไหม แล้วอันนี้มาขุดเพื่อพรวนดิน แล้วก็เราน่าจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์หรือเปล่า เขามีให้ลองด้วย เป็นมะเขือเทศ3แล้วก็แครอท3นี่ ถือไป โอ้โห เอายัดลงไปอย่างนั้นเลยเหรอ ยัดมะเขือเทศลงไปก่อน แล้วก็ข้างหน้านี่เราจะ ยัดแครอทต่อ เอ้ยถือว่าดีนะอันเนี้ยมันเหมือน ซื้อเกมหนึ่งได้2เกม ได้ทั้งแนวแบบเลี้ยงมอนแล้วก็แนวปลูกผักสบายๆ นี่รดน้ำ เราต้องไปตักน้ำก่อนนะครับ ไป refill เรียบร้อยได้น้ำมาแล้ว รดน้ำก่อน อ๋อรดน้ำแล้วก็จะเป็นสีเขียวไอ้สีดำๆแบบนี้ โหมีอะไรที่แบบน่าลองอีกเยอะเนี่ยนะอยากรู้ว่า monster มันจะวิวัฒนาการหรือเปล่าเพราะว่าของเรามาตัวเล็กจัง แล้วแบบเราจะหามอนที่ไหนได้อีกเนอะ โอเคตอนนี้เขาจะพูดถึงเรื่องอาหารนะครับ เจดบอกว่าที่ฟาร์มของเขานะครับมีแอปเปิลนะปลูกไว้ไป อ๋อ เขาเอามาทำเป็นแอปเปิลพายเรียบร้อยแล้วไม่ได้ปลูกไว้ให้เราไปเก็บเอง <laughs> นึกว่าให้ไปบ้านเจด โอเคนี่ไงกินอ๋อเกมนี้มีค่าพลังงานด้วย นี่กินพลังงานอยู่ทางขวาบนเห็นแล้ว เป็นรูปสายฟ้า เปรี้ยๆโหรสชาติเหมือนขึ้นสวรรค์ โอ้ต้องชมสาวเลยแสดงว่ามีจีบสาวด้วย มีหัวใจอย่างเงี้ย โอดินก็หิวนะ โอเค เราต้องให้อาหารกับสัตว์เลี้ยงเราด้วยใช่ไหม แล้วเราจะให้ยังไง Hold apple pie holding your blob <laughs> อย่างว่า อ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ โอ้นี่ไง โฮไว้แล้วก็ โอ้ ป้อนแบบนี้คือถ้าเรากดกินเองมันก็คือกินเราต้องโฮอีกปุ่มหนึ่ง <laughs> โอเค เฮ้ยดูลำบากดี อ่ะเราได้เรียนรู้เบื้องต้นแล้วนะครับเราได้เมล็ดพันธุ์มาเพิ่มด้วยก็คือ ดอกทานตะวันเนอะ sunflower แล้วก็ wheat เนอะ ข้าวแล้วก็สตรอเบอรี่ โอเค ควรจะตอบอันไหนดี The Farming Master 7 <laughs> ว่าแต่เมื่อกี้แปลงผักหายไปไหนแล้วอ่ะหรือเราต้องมาขุดเอง จริงดิ โอ้ ปลดล็อกอะไรเนี่ยบ้านเหรอ โอ้ถือว่าปลดล็อกมาเยอะเลย ใน mailbox นี่มีอะไรบ้าง โอ้ปลดล็อกร้านค้านะครับ กล่อง นี่คือของที่เรามีเบื้องต้นเนอะ โอเค อ๋อฟาร์มเราอยู่ตรงนี้เมื่อกี้คือการหมุนอ๋อมันหมุนได้แล้วก็ปรับมุมมองได้อิสระ เขาท่า ตอนนี้ต้องรอ ไอ้ต้นไม้พวกนี้โตใช่ไหม แล้วก็นี่เราสามารถเก็บพวกนี้ได้เบอร์รี่ปลาแต่ไอ้เขียวๆนี่อะไรเนี่ย <laughs> มันคือก้อนอะไรก่อน เหมือนเราจะเก็บกินได้เหรอ จริงว่า แต่ไม่รู้จะเก็บไปทำไมอ่ะ รู้สึกว่าเราควรจะ สะสมดินไว้ก่อนนะ <laughs> สะสมดิน ขุดดินขุดดิน ผมว่าเราควรจะต้องทำอีกหลายอย่างนะเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ งานนี้แบบเพียบ ก่อนอื่นเนี่ย ควรจะปลูกพืชเพิ่มใช่ไหม น่าจะต้อง ทำแปลงเพิ่มก็ขุดดินก่อน ในเกมนะครับมันจะมีเวลาด้วยนะ เนี่ยทางขวานะครับขวาบนบอกว่าเป็นวันที่เท่าไหร่ เวลาช่วงไหนเนอะแล้วก็ พลังงานเราเหลือเท่าไหร่นะครับยิ่งเราทำงานเยอะพลังงานเราก็ยิ่งลดลงเนอะ เก็บเบอร์รี่ป่าก่อน <laughs> ถือว่าน่าเล่นเลยอะเกมนี้นะครับเดี๋ยวรอให้มันขายจริงก่อนเนอะ ตรงนี้มี กดดูแมปได้ด้วยโอ้นี่ไง คือเมืองทั้งหมดนะชื่อเมืองคือ Clover Town นะครับแล้วก็เป็นบ้านของ ตัวละครต่างๆในเกมนี้นะครับ เจ๋วเลย มันน่าจะมีระบบตกปลาด้วยนะเนี่ยแบบนี้นะ โอ้เบื้องต้นนี้ถือว่าใช้ได้น่าเล่นพอสมควรเลยนะ อ่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราพามาดูเท่านี้ก่อนละกันนะครับเป็นน้ำจิ้มไปก่อนกับเกมนี้นะเดี๋ยวรอดูว่าเขาขายจริงเนี่ยราคาเท่าไหร่นะถ้าไม่ได้แบบเวอร์เกินไปก็เดี๋ยวอาจจะซื้อมาเล่นนะเฮ้ยตรงนั้นมีถ้ำเนี่ย โอ้มันน่าจะมีอะไรอีกเยอะเลยอ่ะมีอย่างที่น่าเล่นอีกเยอะ นะตรงนี้ต้องมาระเบิดก้อนหินอีก แต่ว่าตอนนี้มันเป็น demo นะครับคิดว่าเขาคงปลดล็อกให้เล่นแค่บางอย่างเท่านั้นนะเดี๋ยวรอขายจริงดีกว่านะครับโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับหากใครที่ชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ